สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีทุกทุกท่านครับ สวัสดีกับช่องโมเมนะครับ วันนี้พามาดูน้องทูนหัว พามาชมน้องทูนหัวครับ ช่วงกำลังนอนนะครับ กำลังนอน น้องทูนหัวครับกำลังนอนนะครับ อืม หลับเอาแรงครับ จะได้มีแรงเยอะๆ น้องทูนหัว นอนครับ ลูกช้างนอนนะครับ นอนนะครับ นอนเลย นอนเอาแรงครับ เจ้าตัวเล็กนอนครับ อืม นอนเอาแรง นอนเอาแรงเยอะๆ ตัวเล็ก นอนเอาแรงเลย หลับนานๆครับ จะได้มีแรงครับ ตื่นขึ้นมาก็กินนมแม่ต่อ <laughs> ครับ แค่หลับก็น่ารักแล้วครับ เป็นไงบ้างเจ้าหนูน้อย อืม อืม นอนนะครับ นอน แม่เขาก็คล้ายๆกับปัดแมงวันให้ด้วยครับ ก็พยายาม ไอ้สะกิดตัวเพื่อ ให้รู้ตัวตลอดอย่างเงี้ย แม่เขา เออ เออไปดูความน่ารักของอารินครับ เออเห็นแม่ควานมาแล้วออกมาต้อนรับเลย อออกมาต้อนรับแม่ควานแล้วอาริน อืม น้องทุนหัวก็ นอนต่อหลับยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นครับยังไม่ตื่น อ่า ยังไม่ตื่นครับน้องทุนหัว อารินครับ อารินจ้า จะเอ เอ ทำไรทำไรอาริน
เอ้ยมาเคลกระบึน
ฮะ น้องทำไร
ไปมากลางไอ้บอกว่า
อืม
ซีดเอ็มไอ้บอก
อืม เดี๋ยวอารินแป๊บเดียวถึงนู่นละ ทุนหัวก็ยังไม่ตื่นนะครับ ทุนหัวก็ยังไม่ตื่นนะครับ
ในโอ้ยโอ้ยไอ้ที่มันลองปลาเจียงไอเจียงบนมังมังบนลุงเขาเห็น
อืม
ฝ่าฝ่าดูบนไปสักงบละงาม เออสมนบนไปไอ้แซงแซงแค่ไหน
เย้ สวัสดีครับสวัสดี
เจียงไหนก็อะไรไอ้บนโนดูแล้วไอ้ตัดโซ่ยี่เปี้ยเลยไป โอ้บินหนัว โอ้สู้ฮะไปแซงมันที่เฮยจีลงมือข่าวไอ้ที่ดูเข็ดไอ้เจียงทางวัวมาซี
นอนยังไม่ตื่น น้องทุนหัวตื่นอะไรอาริน อะไรครับอะไรเออเออไปนู่นแล้วอาริน อุ้ยเร็วจัง ไปถึงนู่นแล้ว มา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 
ที่นอนในนานาจ้ะ เออ ตัวตู้เพียงตู้ เออ โอ้ไฟดับ ไฟดับปกติไปเช้าไฟเนี่ย เจียวเตียวอู้วะ เออเออ
เยอะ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  เยอะเยอะเยอะดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เรียนเรียนไอ้ใจ
อะไร สวัสดีค่ะ น้องทุนหัวยังไม่ตื่นครับ น้องทุนหัวนอนยังนอนแบบ
อีแพะนะเอออะไรได้นะคือในนะเกิดไม่แก้ เออ ไอ้ดอกในเคยสลักไอ้ดอก เกิดเบอร์น่ะไอ้น่ะมึงตื่นเลย
เออ
เออ ก็เบื่อคือก็ เออพอมาเจอแล้วเดินริมไอ้ อเมนมาเอาคุยนะเลย ฟังเรากีตาร์ในไก่กระเยอะเลยเนาะ ว่ากระเยอะอะไรเสียงอยู่ห้านแต่ว่างานนะบิ๊ก
อันนี้เดี๋ยวช่วยกวาดแล้วนะ ฮะ เออหยิบไม้แล้ว เดี๋ยวหนูจะช่วยกวาดเองเดี๋ยวหนูจะช่วยกวาดเอง
ลองหนูแล้ว เอาเลยหนู
อืม ทูนหัวยังไม่ตื่นครับ ยังไม่ตื่นครับเจ้าหนูน้อยยังไม่ตื่น เออ
อืม พี่พี่เลย ไปก่อนหน้านะ
จุกูจุกูจุกูกรูเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้า
อยากนะอยากเตลนะ เดี๋ยวเราไปหน่อย ตัวตัวพิงมันเปลี่ยนที่กันไงที่ที่ ทุบทุบอยู่ไปพิงทุบ
จะกินกล้วยแล้ว
เดี๋ยวสั่งได้หน่อย
โอ้ โอ้ตื่นแล้วน้องทุนหัว น้องทุนหัวตื่นแล้ว ตื่นลุกกินนมปั๊บเลย ตื่นแล้ว โอ้ตื่นหิวนมแล้วครับ ตื่นขึ้นมาก็กินนมเลยครับดื่มนมปั๊บเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้ กินอีกข้างอ่ะไปกินอีกข้างก่อนฝั่งนี้ไม่อร่อยกินฝั่งนี้ดีกว่าไหนไหนไหนกินฝั่งไหน ไหนหนูจะกินฝั่งไหน เออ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 กินฝั่งนี้
ไปในมือแพ้
เออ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  เออ เออตื่นขึ้นมาหิวนมเลยครับ ตื่นขึ้นมาหิวนมเลยเจ้าตัวเล็ก เจ้าทุนหัว โอ้ ตื่นขึ้นมาก็หิวนมเลยครับ อ่า หิวนมครับหิวนม อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อืม อืม ตื่นขึ้นมากินนมปั๊บเลย อืมอร่อยไหมครับ อิ่มยัง อิ่มยังทุนหัว อืม ผมยังไม่อิ่มครับ ผมยังไม่อิ่มครับผมยังไม่อิ่มครับผมกำลังกินอยู่ครับ อืม อืม โอ้กินนานเลยครับ อ่าอิ่มยัง อิ่มยังทุนหัว อิ่มยังครับ เพิ่งได้สี่วันนะครับ เจ้าทุนหัวเพิ่งได้สี่วันนี้ครับ อ่ายังไม่อิ่มครับยังไม่อิ่มแม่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 หนูยังไม่อิ่มแม่ แม่หลบอีกก่อนแม่หนูยังไม่อิ่ม เออเออเอออ๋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 อเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว หนูยังไม่อิ่มครับผมยังไม่อิ่มครับคุณแม่ อ่ะ อืม กินฝั่งนู้นแล้วไปกินฝั่งนู้นอีก กินทั้งสองข้างเลยครับว้าเก่งจัง อ่า ฝั่งนี้ไม่ค่อยไหลไปกินฝั่งอีกข้างหนึ่ง อืม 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 กินเลยครับกินเลย กินเลยครับ กินนมเลยครับ อืม อร่อยไหมอร่อยไหม อืม อร่อยไหม อร่อยครับ อร่อยครับ ยังไม่อิ่มครับ ยังไม่อิ่ม ยังไม่อิ่มครับ หนูยังไม่อิ่ม ผมยังไม่อิ่ม เออ อ่า อิ่มยังครับ ยังยังยังผมยังอิ่มครับ ผมยังอิ่มครับ กินอีก เออ กินนมเก่งนะนี่ กินนมเก่งมากครับ เจ้าหนูน้อยนี่ อืม อืม จ๊ะเอ๋ อิ่มยังครับ อืม อืม อิ่มยังครับเจ้าหนูน้อย อิ่มแล้ว ผมอิ่มแล้วครับ ผมอิ่มแล้วนะครับ ผมอิ่มแล้ว ผมอิ่มแล้ว อืม โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโมเมด้วยนะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ